ถึงคุณบ้าง
เล็กพริกขี้หนูมาอีกรอบครับ
เพื่อนๆทุกคนนะคะขอให้ปีหน้าเป็นปีที่ดีของให้เรามีพลังมีความสดใส
ก็เนื่องจาก ตัวที่ผลิตแล้วก็ยังสงสัยอยู่ว่า
มีความคิดความเชื่อในแนวทางที่ถูกต้อง
แผง 400 วัตต์
แล้วทุกคนชีวิตดีขึ้นแน่ๆ
1 แผง มันสามารถใช้กับ
ทำ
buck converter
ตัวเอง ทำ
ตอนที่มีแดด กับ อินเวอร์เตอร์ขนาด 24 โวลต์ได้ไหม อันนี้คือ ตัวทดลองครับ 1,600 วัตต์ pure sine wave ตัวนี้เอา buck converter ตัวนี้มาขับนะครับ มันอาจจะเห็นแสงจ้านะ นี่ครับ อยู่ประมาณ 6 แอมป์เนาะ ใช้กระแสอยู่ 6.79 อันนี้ผมตั้ง โวลต์อยู่ที่ 25 เลยเผื่อมันโหลดแล้วมันลดลงแล้วก็กระแส จะ drop ลงหรือโวลต์จะ drop ลงก็แรงขับเคลื่อนอาจจะไม่มีนะครับ นี่อยู่ 2 ชิ้น ที่ทำให้เห็นก็คือมีอยู่ 2 ชิ้นเล็กๆ ตัวนี้ ก็คือ buck converter ตัวนี้ ก็ผมปรับไว้ที่ 15 แอมป์นะ แต่ตอนนี้เขาใช้อยู่ที่ 6 แอมป์ 6 แอมป์ถ้าคิดเป็น วัตต์ก็น่าจะไม่เกิน จากตัวของที่ผมใช้อยู่ก็คือ เดี๋ยวผมจะให้ดู พัดลมตัวนี้น่าจะ 50 วัตต์เนาะจากที่ดูจาก ไอตัวต่อจอมอนิเตอร์ แล้วก็มาใช้กับ ทีวีตัวนี้ 55 นิ้วก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 50 วัตต์เหมือนกัน แล้วก็ตัว boost ตัวขับ เสียงคือ ชุด sub box ตัวนี้ 1 ตัว ก็ใช้อยู่ 3 ตัว แต่ยังไม่ได้กล้าเพิ่ม ตัวอื่นเข้าไป ก็ผมก็ลองอยู่ประมาณนี้ เนื่องจากแดดมีบ้างไม่มีบ้าง แต่ว่าก็ไม่ถึงขั้นหุบไปเลย ก็พอดี ได้ทำตัวนี้ขึ้นมา กะว่า อินเวอร์เตอร์ที่ มีอยู่ก็จะเอามาดัดแปลง ทีละแผง ส่วนอีกแผงหนึ่ง ก็จะเอาทำเป็นชาร์จลงแบตเตอรี่ แล้วก็ทำสลับADS ให้เขาสับไปสับมาถ้ามีการใช้อยู่สองตัวก็คืออินเวอร์เตอร์สองอย่างนะครับ มีอินเวอร์เตอร์อีกชุดหนึ่งแล้วก็ให้ ตัวตัดไฟสลับไฟใช้กัน ก็ทดลองก่อนหน้านั้นเป็นแผง สองแผง ใช้อยู่อินเวอร์เตอร์ตัวเดียว แล้วก็เอา buck converter ตัวเนี้ย มาช่วยแบ่งเบาภาระกันคือใช้ 2 ตัว ก็ ดูเหมือนจะสิ้นเปลืองพลังงาน ดูเหมือนจะไม่ได้ ประสิทธิผลสูง ผมก็เลยลองใช้แผงเดียวๆเลย เพื่อที่จะให้เขามีโอกาสพักผ่อนตัวนู้น แล้วก็ให้ชาร์จใส่ตัวนู้นให้เต็มไว้ก่อน แล้วก็ เวลาตัวนี้แดดหุบจริงๆก็สามารถใช้ตรงนู้นได้นะครับ แผงมี2แผงถ้าเราเอามาใส่ร่วมกันก็ มันก็ คุณภาพแทนที่จะเต็มร้อยกลับได้ อยู่ 80% อย่างเงี้ยผมก็เลยลองใช้อย่างนี้ดูอันนี้คือการทดลองแต่อินเวอร์เตอร์ พัดลม หมุนตลอดนะครับหมุนตลอดแต่จับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาอุ่นๆ ก็ มีความอุ่นนิดนึง ก็ไม่ถึงกับ ร้อนนะมีอุ่นอุ่น เหมือนให้เรารู้ว่ามันเครื่องทำงานแต่ว่าพัดลมมันพัดตลอดเลยนะ อันนี้พัดลมพัดตลอดเลยผมก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะไอตัว body เขาปกติมันจะร้อนมากแล้วอันนี้พัดลมพัดตลอดทำไมมันไม่ร้อนผมก็ยังงง นี่ครับ ก็มันอาจจะมัวหน่อยนี่ผมถ่ายด้านกลับแล้ว ตอนนี้ผมใช้อยู่6แอมป์นะครับ ก็ จากโวลต์มาก็36 35โวลต์นะแล้วคราวนี้ผมก็เอา buck converter ตัวนี้ลดตอนโวลต์ลงมาให้เหลือ24นะครับผมเอาพัดลมเนี่ยมานั่งทำด้วยพอดี มันก็ดูเหมือนกับว่าเอามาส่องให้กับ buck converter ด้วย buck converter ไม่มีพัดลมผมก็เลยเอามานั่ง เฝ้าเขาว่ามันจะถึงที่สุดแค่ไหนนะครับ จากทดลอง ก็ยังไม่ได้ใส่เพิ่มเติมถ้าได้แค่นี้ก็พอใจแล้วครับคือได้ทีวีแล้วก็ พัดลม1ตัวแล้วก็ อะไรอีกไอตัวขยายเสียงตัวนี้ ชุดไอ ซับตัวนี้ ก็ยังไม่ได้เร่งเสียงก็เลย กลัวไปรบกวนเขาทำงานเลยไม่ได้เร่งเสียง
นอนี่ซันซิล Natural Bioactive ใหม่ด้วยพลัง
นี่ครับ ก็
Moringa Oil และสารสกัดจากธรรมชาติช่วยฟื้นบำรุง
ถือว่าโอเคนะครับถ้า
เงางามขึ้นใหม่ซันซิล
ไม่กลัวแบบว่า
Natural
แดด
กวาง
นี่ครับแดด
เลือกค่ะ
ครึมๆอยู่ขมุกขมัวก็ยังไม่จ้าเท่าไหร่แดดไม่จ้าเท่าไหร่ ครับ
ก็ช่วยให้อาหารกลมกล่อมหอม
นะครับ โอเคอยู่
ซอส
สำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้ครับถ้าเกิดมันใช้ได้ผลยาวๆผมว่าไม่จำเป็นต้องต่อตู้ใหญ่ <laughs> เอาแค่2ตัวนี้ประกอบเข้ากันแล้วก็ ทำพัดลมให้ก่อน <laughs> มันก็จบแล้วครับคือเราไปวางตรงไหนเอาแค่สายโซลาร์เซลล์เสียบลงก็ใช้ได้เลย คือไม่ต้องใส่ตู้ใหญ่เลยเราแบ่งภาคเอาก็คือมาใช้อินเวอร์เตอร์2ตัว เพียงแต่เปลืองสายนิดหน่อยเปลืองสายเพิ่ม เมื่อก่อนหน้านั้นผมขนานกันมาคราวนี้ผมจะแยกดูว่า ประสิทธิผลมันน่าจะโอเคกว่าสมมติว่าอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ใช้ได้กับ ทีวีพัดลม1ตัวแล้วก็ตัวนี้1ตัวก็แสดงว่าอีกตัวนึงก็ต้องใช้พัดลมได้อีก3ตัวหรือ4ตัวใช่ไหม ก็รวมกันแล้วก็จะได้เป็น 6 ตัว 7 ตัว จากเดิม 200 วัตต์ที่ใช้นิ่งๆ เราก็ใช้ 400 วัตต์นิ่งๆ เหมือนกัน เพราะว่ามันช่วยกันแบ่งเบาภาระเนาะ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีจะนำมาเสนอใหม่นะครับ คลิปนี้คงต้องขอจบไว้แค่นี้ก่อน สวัสดีครับ